เอาลงกองไว้นี่ล่ะแต่ว่าจะเบิ้งทางเจ้าให้ดี พวกอยู่ข้างบ้านพุ่นเด้อ
เออหนึ่งวันพันเหตุการณ์ครับ สุกี้อีกหนึ่งแล้วก็เป็นโต๊ะเอ่อคุณครูใช่ไหมคุณแม่
ใช่คุณครู
วันนี้ลูกค้า เต็มทุกโต๊ะเลย และที่สำคัญคือมาพร้อมกัน นี่
ขอโทษนะคะคุณครูเดี๋ยวไปหานะคะ จะบ่ถังเด้อ พูดโซ่งน้ำกับบ่บอกบ่ปากกูละงึด เขาคือบ่บอกเก่งๆคือกูนี่
เขาจะไปจอดตรงนู้น
บ่แม่นมันบ่บอกจะเทียได้เก่ง
เตะ
มาส่งยังไงก็บ่บอกจะเทียจะมันเป็นอีหยังเขาถามหยังก็บ่ปาก จะมาส่งน้ำคนนี่จังได
เขาส่งเฉยๆไง
เขาถามอีหยังก็บ่ปากเขาอีหยังก็บ่นั่น
ดีเดมาละ สุกี้เสร็จแล้วนะครับ เออ
สุกี้มาแล้วนะคะ จ้าเอาไปคุณครูใบอยู่ไหนเออขอโทษมากนะคะขอโทษ
นี่นี่นี่
อ่ะ จักบาท
ตำป่า
ทางอยู่อยู่ข้างบ้านเนี่ย
ตำป่าตำระเบิด
ตำป่าใช่ไหมตำป่าตำระเบิดตำป่าตำระเบิดตำป่าก่อน ตำป่าได้แล้วนะคะ
เอายังไม่ทันตำเลย
อ้าวกำลังเห็ดอยู่นี่ดิ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พ่อมาพร้อมกันเนาะ
ตำป่าแล้วก็ตำระเบิด
แต่การหนูทำได้นะคะคุณครู ผักอันกะหล่ำบ่อึดบ่อยากบ่ได้ซอยเห็ด ก็จะเอาไปให้ผักเพิ่นกินกับเนี่ย บ่ค่อยกินก็ต้องมีประกอบ
อ่ะ
โอ้ยพัดลมเขาบ่ถึงตีโอ้ย พัดลมไม่ถึงเลยอ่ะเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเอาพัดลมตัวนั้นเดี๋ยวเด้อคุณครูเด้อ น้ำตาล น้ำปลาอยู่นี่ค่ะ
ตำป่านะครับ ป่าแล้วก็ระเบิด
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมูต้นต้นหนึ่งสิ
แล้วก็ตำป่าตำระเบิด แล้วก็เหลือแค่ส้มตำ
อันนี้ตำป่ามาแล้วนะคะช้อนหาเอานะคะคุณครูขาแล้วก็ตำระเบิดเนาะ
ใช่
ไปบอกพ่อมาลังโอเคเคลียร์ให้ก่อนบ่ไหว